แม่มาอ่ะแม่
เดี๋ยวไม่กูมันไม่มา
เดินหน้าค่ะ เดินหน้าค่ะเดินหน้า
พี่เป๊ก โอเคถ่ายรูปถ่ายรูปแป๊บนึงอ่ะเป๊กโอเคพอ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 
หน้าไปแล้วลูก เออหันหันหน้าตรง
เดี๋ยวเข้ากล้อง
อย่าไปฝั่งพี่บ้านอย่าไปฝั่งจอเยอะ
พอแล้ว ไม่ไม่นี่ตอนนี้
เพราะฝั่งคุณแม่ไม่ถึง
ไม่กล้องทีวีไม่ได้
พี่ฟิกออกไหม
พร้อม ไปนะคะอ่ะพูดถึงโครงการคนหล่อ
อ่ะคนหล่อขอทำดีปีนี้สำหรับคุณเป๊กทำอะไรคะ
ครับผม ครับผมก็รู้สึก เอ่อครับผมวันนี้ก็มาร่วมงานของคนหล่อใช่ไหมครับขอทำดีนะครับ ปีนี้ก็เป็นปีคนหล่อรักโลกครับก็ดีใจนะครับเป็นครั้งที่สองแล้วนะครับ
เออ
รู้สึกเป็นเกียรติมากๆนะครับขอบคุณนิตยสารสุดสัปดาห์ที่เชิญผมมาครับ
ปีนี้เป็นปีที่สอง
สำหรับโครงการเราเราทำอะไรเอ่ยปีนี้
จริงๆเอ่อโครงการของปีนี้ผมยังไม่ได้สรุปนะครับ เพราะว่าพี่ๆเขาให้เราเลือกเยอะนะครับ มีหลายๆโครงการเลยนะครับที่แบบว่ากำลังประสบปัญหาแล้วก็จำเป็นที่จะต้องได้รับการช่วยเหลืออะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมอืม อืม
แต่ว่ายังยังรอสรุปกันอยู่ ตอนนี้กำลังดำเนินการนะครับแต่สำหรับปีที่แล้วผมไปที่จังหวัดพิษณุโลกมาครับ
ปีนี้เป็นปีที่สองด้วยแตกต่างจากปีที่แล้วยังไงคะพี่เป๊ก
พูดถึงเสื้อตัวนี้หน่อยค่ะเป๊กว่ามันพิเศษ
ครับ ถ้าเกิดพูดถึงเสื้อตัวนี้เนี่ยจริงๆ หลายคนยังไม่ทราบนะว่าสมัยเนี้ยเนี่ยเสื้อยืดแบบนี้เนี่ยนะครับ เอ่อผลิตจากขวดพลาสติกนะครับ
เออ
จริงๆแล้วผมก็อาจจะทราบรายละเอียดไม่เยอะเท่าไหร่แต่ว่าน้ำดื่มขวดพลาสติกของเรานะครับ สิบสี่ ขวดนะครับ เอ่อเป็นต้นไป
อืม
เอ่อสามารถนำมาผลิตเป็นเสื้อยืดแบบนี้ได้นะครับคือเขาจะไปทำการกระบวนการเอ่อทางอ่าเคมีอะไรสักอย่าง
อืม เออเออเออ
แล้วนำมาทอ ให้มันเป็นใยสังเคราะห์แบบนี้ได้ด้วยนะครับถ้าก็ใส่แล้วก็ยังสบายเหมือนเสื้อยืดปกติเลยครับ
อืม อืม
ถือว่าเป็นการลดปริมาณขยะให้โลกของเรา
อืม
รู้สึกไงบ้างที่แฟนๆก็จะมีส่วนช่วยเหลือในการที่รณรงค์ครั้งนี้ด้วยกับซื้อเสื้อ
ดีใจมากครับ ก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนมากๆนะครับ ที่มาช่วยกันเอ่ออุดหนุนเสื้อของเรานะครับ เพราะว่าเงินทุกบาททุกสตางค์นะครับเอ่อเข้ากับโครงการมูลนิธิต่างๆ แล้วก็เอาไปช่วยเหลือ
อืม
อืมใช่ครับ
อ่ะฝากฝากโครงการนี้หน่อยสำหรับตอนของเราก็ได้ค่ะเป็นคนเรามาทำดีปีสอง
โอเคครับก็นี่ก็ขออนุญาตนะครับ ฝากเอ่อโครงการนี้ด้วยนะครับ ก็เป็นคนหล่อรักโลกนะครับ ปีนี้นะครับ เสื้อเสื้อแบบนี้ถ้าเกิดเอ่อมีโอกาสหาซื้อได้ที่ไหนก็ ก็
พร้อมอะไรหรือไม่มันจะเลือก
เอ่อ ตามได้ที่เพจแฟนแฟนเพจ
โอเค
ของสุดสัปดาห์ด้วยครับ
อ่ะพี่เป๊กขออนุญาตถามเรื่องของพี่ป๊อปค่ะมีได้พี่ป๊อปปองกูลมีได้ให้กำลังใจยังไงบ้างไหมคะ
เอ่อให้กำลังใจไหมเหรอครับ ก็ จริงๆแล้วก็ ไลน์ไปครับ
อืม
ก็ ไลน์ไปหาอะไรครับ แต่ว่า ยังไม่ได้คุยกันครับ
อืม
จริงตอนตอนเราทราบข่าวเราเราตกใจกับแบบสิ่งที่มันออกมาไหมคะว่ามันจะออกมาในทิศทางนี้อะไรอย่างเงี้ยตอนที่แต่งงาน
ก็ ไม่ค่อยตกใจ
อืม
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 คือคือเหมือนทราบเรื่องมาบ้างแล้วหรือยังไง
ไม่ทราบ
อืม
อืม
แต่มันมีคนโยงว่าเหมือนเป๊กก็รู้จักกับทางคุณกา
รู้จัก อืม
ก็รู้จักครับ
อืม
อืม
แต่ว่าได้รู้ไหมคะว่าทั้งสองคนเขาคบหาดูใจกันอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ไม่ทราบเลย
อืม
อืม
ไม่รู้เรื่องมาแบบสิบสี่ปี
ใช่ครับผมก็อาจจะให้ข้อมูลตรงนี้มากไม่ได้ต้องขอโทษพี่ๆด้วยครับเพราะว่า
อืม อืม
พูดเรื่องของคนอื่นไม่ไม่เก่งไม่สะดวก
อืม
อืม
ครับก็ให้เมื่อวานพี่ป๊อปแถลงข่าวแล้วก็คิดว่าทุกคนน่าจะกระจ่างแล้วครับผมไม่สมควรที่จะไปพูดเรื่องของคนอื่น
อืม อืม
อืมเหมือนสภาพจิตใจตอนนี้เหมือนอย่างวันนี้ดาราหลายคนนักร้องหลายคนก็ให้กำลังใจพี่ป๊อปเงี้ยพี่เป๊ก
อืม
ก็ตอนนี้ทุก
เราเรารับรู้ไหมครับว่าเขาแบบอยู่ในโหมดไหนตอนนี้
อ๋อเขาก็ ก็ ไม่ค่อยดีนะครับ
อืม
ก็
แต่ว่ามันมันมีผลกระทบกับงานของพี่ป๊อปที่จะปล่อยในวันพรุ่งนี้ด้วยกับการตัดสินใจของทางค่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เหรอครับอันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันครับ
อืม
แต่ถือว่าเราเป็นส่วนหนึ่งของกำลังใจที่ให้เขา
ใช่ครับ ถึงแม้ว่าจะเอ่อพี่ป๊อปจะตัดสินใจยังไงนะครับ
อืม
ก็เคารพการตัดสินใจของพี่ป๊อปแล้วก็ ยังคงรักแล้วก็เคารพเสมอครับ ไม่ว่าจะยังไงก็ตามครับ
อืม
อืม
ก็เป็นเรื่องของของแกที่แกจะตัดสินใจแบบเนี้ยครับ
อืม
ผมขอ ออกความคิดเห็นแค่นี้แล้วกัน
อืม
อืม
อ่ะพี่เป็กย้อนย้อนกลับไปวันวันแต่งงานเขาได้แบบมีเชิญหรือว่ามีบอกเราไหมคะว่าแบบเออพรุ่งนี้จะแต่งงานแล้วนะหรืออะไร
ผมว่าผมอาจจะตอบไม่ได้ในตรงนี้
แต่เราไม่ได้ไปไม่ได้ไปร่วมงานวันนั้นใช่ไหม
ไม่ได้ไปครับ
มีส่งกำลังใจไปแบบแสดงความยินดีหรือ
ก็บอกแล้วว่ามีส่ง message ไปตามเพื่อนปกติอะครับ
อืม อืมโอเคครับขอบคุณคร
ครับขอบคุณครับ
ับเป๊ก เอาใจ พูดเยอะไม่ได้เออ